สวัสดีค่ะ บุกบรรยากาศภายในห้องผ่าตัดสำหรับเคสนี้นะคะ เปิดมาก็เห็นความแตกต่างของหน้าอกเลยนะคะสำหรับข้างนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเป็นข้างที่เรายัดซิลิโคนเข้าไปในทรวงอกของคนไข้เคสนี้แล้วนะ ดูความแตกต่างดูการเปรียบเทียบได้เลยนะคะสำหรับข้างนี้นะคะ ยัดซิลิโคนไปแล้วกับอีกข้างที่ยังไม่ได้ยัดซิลิโคนนะคะ บอกเลยว่าเป็นคนที่เนื้อนมเดิมเนี่ยน้อยมากๆเลยนะคุณผู้ชม ถ้าดูด้วยตาเปล่าเนี่ยคุณผู้ชมทางบ้านก็ดูออกแน่นอนเลยว่าเนื้อนมเดิมเนี่ยโอ้โหเนื้อนมเดิมน้อย เนื้อนมเล็กนะคะ แต่ข้างที่ยัดซิลิโคนเข้าไปคือ ตุ้มขึ้นมาทันที ใหญ่ขึ้นมาทันที ตั้งเต้าสวยขึ้นมาทันทีนะคะ และที่สำคัญสังเกตดูเลยว่าไม่มีเลือดออกมาสักหยดเลยคุณผู้ชมคะขนาดเพิ่งยัดซิลิโคนเสร็จนะ ยังไม่มีเลือดออกมาเลยค่ะ บอกเลยว่าเป็นการผ่าตัดที่ไร้เลือดจริง ๆ เลยนะคะ
เพราะฉะนั้นนะคะใครที่บอกว่าอยากเสริมหน้าอกจ้าแต่หนูกลัวบรรยากาศห้องผ่าตัดน่ากลัวหรือเปล่าวันนี้เราเอาบรรยากาศห้องผ่าตัดมาฝากให้ดูกันแล้วเพราะฉะนั้นเข้ามาชมกันแล้วฝากกดแชร์เลยนะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่รณพรโอ้โหน่ารักมากมาทักทายกันทุกไลฟ์สดเลยนะน้องข้าวจ๋าที่เราดูอยู่นะตอนนี้คืออะไร
จ๋า ค่ะ อันนี้คือซิลิโคนหน้าอกค่ะคุณผู้ชมค่ะ ผิวทรายแบบนี้ทรงกลมๆแบบนี้ทายกันเข้ามาซิว่ายี่ห้ออะไรนะคะ ผิวทรายแบบเห็นทรายชัดนะ
ใช่อันนี้จะเป็นผิวแบบว่าเป็นผิวทรายเลยทรายจ๋าเลยนะคะ
ซิลิโคน เออ
ให้ทุกคนช่วยกันทายเข้ามาดีกว่าว่าเคสนี้เนี่ยเขาใส่เป็นถุงนมตัวอะไร
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าถุงนมตัวนี้นะเวลาที่เราจับหรือสัมผัสขึ้นมานะคะมันจะไม่เหมือนถุงนมตัวอื่นเลยนะน้องข้าว่
ค่ะ ใช
ซูมใกล้ๆซูมชัดๆทุกคนจะได้เห็นนะคะว่าเคสนี้ใส่ถุงนมยี่ห้ออะไร
ค่ะ อ๋อ คุณพี่ชุรีพรบอกว่าเซฟบินค่ะ
อ่ะถ้าใครทายถูกขออนุญาตแจกเบตาดีนที่อยู่ในกล่องค่ะ
<laughs> หรือว่าแจกถุงมือคุณหมอที่เพิ่งยัดนมเสร็จไปให้เลยค่ะ
ใครทายถูกนะคะใส่ชื่อ ที่อยู่เบอร์โทรค่ะเดี๋ยวขออนุญาต
ค่ะ
แจกชุดผ่าตัดคุณหมอค่ะมาเลยมาเลยมา
คุณพิมพ์บอกว่าเซฟบินค่ะ และตอนนี้คุณหมอก็กำลังยัดนมข้างที่สองนะคะ ด้วยซิลิโคนซิลิโคนซิลิโคนเซฟบินนั่นเอง
คุณสุริกรค่ะ ส่งชื่อที่อยู่มาแล้วก็เบอร์โทรมาด้วยเดี๋ยวจะส่งน้ำยาเบตาดีนที่อยู่ในถ้วยอ่ะ
ค่ะ
ไปให้ที่บ้านเลย
คุณพี่ชุลีพรบอกไม
เอาไหม่เอาไหม
ไม่อย่างนี้เลยนะโอ้
คุณจุลิพรสละสิทธิ์ค่ะคุณพิมพ์เอาต่อไหมคะคุณพิมพ์ CF ไหมถ้าคุณพิมพ์ CF พิมพ์ CF มาเลยจ้า
CF เบตาดีนมาเลยจ้ะโอ้ตอนนี้คุณหมอยัดเสร็จแล้ว เราพูดกับคุณผู้ชมทางบ้านแป๊บเดียวเผื่อแป๊บเดียว
ทำไมไวจังเลยน้องข้าว
ยัดเสร็จแล้วเรียบร้อยเลย
และที่สำคัญคือต้องบอกเลยว่า
ค่ะ
คนที่นอนอยู่บนเตียงคือนอนแน่นิ่งเวอร์
ใช่
นอนแน่นิ่งไม่กระดุกกระดิกเลย
ค่ะ
กระดุกกระดิกไม่ได้ค่ะเพราะว่าวิสัญญีแพทย์นะคะบีบคอไว้อยู่เพราะฉะนั้นนะคะ
ค่ะ
ใครที่มาเสริมหน้าอกไม่สามารถกระดุกกระดิกได้ค่ะเพราะว่าโดยวิสัญญีแพทย์บีบคอค่ะคุณผู้ชมหยอกเล่นเราใช้เป็น่การดมยาสลบนะคะคุณผู้ชมค่ะใช้เป็นการดมยาสลบเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวคนไข้เองนะคะก็จะไม่ได้รู้สึกตัวใดๆทั้งสิ้นเนาะหลับสบายมากตลอดเวลาที่ทำการผ่าตัดค่ะ
หยอกเล น ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
สวยไหมคุณผู้ชม
ค่ะ
ไหนใครบอกว่าสวยไหนใครบอกว่าปังช่วยคอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยนะ
นี่ค่ะยัดซิลิโคนเข้าไปสองข้างแล้วหน้าอกตั้งเต้าสวยขึ้นมาทันทีนะคะดูดีขึ้นมาทันทีเลยคุณผู้ชมทางบ้านค่ะและที่สำคัญนะคะขนาดนอนหงายแบบนี้นะการวางถุงนมซิลิโคนถูกตำแหน่งนะคะจะไม่ทำให้นมล้นออกข้างเวลาเรานอนหงายนะคะจะไม่ทำให้ทิ้งตัวออกไปที่รักแร้เลยค่ะโอ้โหสวยปังมากใครว่าสวยนะคะคอมเมนต์เข้ามาเราหน่อยพี่พิมพ์บอกว่าเป็นบุญมากได้ถุงมือคุณหมอ
เอาไหมพี่พิมพ์เอาดีๆถ้าพี่พิมพ์เอานี่เดี๋ยวข้าวจะส่งไปให้จริงๆนะเอาไหม
ค่ะ ค่ะสวยมากนะคะฟูมากเลยนะคะสวยงามพระรามสาม
ขอบคุณพระราม8ด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยพี่รณพรพี่บอกว่า
ค่ะ
สวยมากปังมากเลยค่ะเนี่ยคุณผู้หญิงนะที่ขาดไม่ได้เลยแหละรู้ป่ะน้องข้าว
ใช่แล้ว ค่ะยังไง
ผู้หญิงทุกคนจะขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือฟองน้ำค่ะ
ค่ะ ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ
เมื่อก่อนเรามีฟองน้ำแต่ตอนนี้เรามีซิลิโคนอยู่ในนมแล้วปาทิ้งไปได้เลย
อ๋อ เพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะผู้หญิงทุกคนนะคะสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้องนมอยากให้น้องนมเต่งตึงตั้งเต้าสวยขึ้นเราต้องเสริมซิลิโคนเข้าไปนะเสริมซิลิโคนเข้าไปเดี๋ยวนี้ปลอดภัยค่ะเพราะว่าถุงนมทุกตัวนะคะบอกเลยนะว่าผ่านการรับรองจากอเมริกาเรียบร้อยแล้วเสริมไปแล้วอยู่กับร่างกายเราได้ตลอดชีพเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวนะคะไม่ต้องกังวลอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะคุณผู้ชมตอนนี้คลินิกเปิดทำการปกติราคาคลินิกยังปิดอยู่นะตัวเองนะคะสบายดีนะคะเขาบอกว่าอะไรอะสบายดีสบายดีด้วยนะคะ
ค่ะ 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 ใช่แล้วค่ะ ค่ะ โอ้สุดยอด ค่ะ ค่ะ ค่ะ
<laughs> ถ้าหากว่าพี่น้องน้องข้าวน้องเพื่อนบ้านนะคะต่างประเทศนะคะใครที่สนใจอยากจะมาทำศัลยกรรมที่คิวคลินิกเนี่ยสามารถที่จะ
จ้า ใช่แล้ว ค่ะยังไง ค่ะ
inbox เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคุณพิมพ์จ๋าราคาตอนนี้ถ้าเป็นของเซฟบิน 49,900 นะจ่ายจบไม่ต้องมาบวกเพิ่มจุกจิกนะคะไม่ต้องมาบวกเพิ่มในส่งค่าดมยาไม่ต้องมาบวกเพิ่มในส่งค่า
ค่ะ ค่ะ อ่า
up size ค่ะนะคะเพราะว่าราคา
จ้า
49,900 บาทรวมดมยาสลบแล้วแล้วก็รวมในส่งค่า
ค่ะ
up size เรียบร้อย
ค่ะ
จะเอากี่ซีซีจะเอาไซส์เท่าไหร่
อ่า จ้า
ก็ใส่ไปค่ะใส่ไปเลยเอาเท่าที่เราอยากได้เอาเท่าที่เราต้องการ
ใช่แล้ว ค่ะ
อยากเสริมหน้าอกให้นมเป็นก้อนค่ะอ่ะขอบอกคุณหมอได้เอาจริงๆนะ
ค่ะ อยากได้ทรงไหนเลือกได้เลย
เลือกได้หมดเลยนะคะอยากเอานมพุ่งชี้หน้าผู้ชายค่ะอ่ะบอกคุณหมอได้นะคะอยากเสริมหน้าอกค่ะเพื่อที่อยากจะใส่เสื้อผ้าสวยอ่ะบอกคุณหมอได้อยากได้พอดีตัวค่ะบอกได้หมดเลยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สวยค่ะสวัสดีพี่ปิยามาด้วยนะคะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เลยนะที่เข้ามาพูดคุยกับพวกเราสองคนนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
การทำศัลยกรรมหน้าอกมันไม่ได้น่ากลัวค่ะถ้าหากว่าเราเนี่ยเลือกแล้วก็ศึกษาดีๆนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยคลินิกเสริมหน้าอกเยอะมากน้องข้าว
ค่ะ ค่ะ ผุดออกเป็นดอกเห็ดเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่เราจะรู้ได้ยังไงว่าคลินิกนั้นไว้วางใจได้
ต้อง
และเสริมกับคุณหมอที่เป็นศัลยแพทย์ตกแต่งโดยตรง แต่คิวคลินิกของเรานะคะ ผ่าตัดกับคุณหมอจ้ำที่เป็นศัลยแพทย์ตกแต่งโดยตรงนะคะ สามารถนำชื่อเข้าไป search ที่แพทยสภาได้เลยนะคะ เสริมหน้าอกเทคนิคใหม่ค่ะ ไม่ต้องเจ็บตัวนานพักฟื้นน้อยนะคะ และที่สำคัญนะเสริมหน้าอกยังไงไม่ต้องมีเลือดออกระหว่างการผ่าตัด แน่นอนค่ะ ไม่มีเลือดออกระหว่างการผ่าตัด เรามีเทคนิคที่หยุด stop เลือดได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไม่ต้องใส่สาย drain เลยนะ
ไม่ต้องมีสาย drain ค่ะ แล้วเสริมไปแล้วก็ไม่ต้องนวดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากมีนมสวยๆแบบนี้เนาะสามารถ
ค่ะ ค่ะ
inbox เข้ามาได้เลยนะคะ ผ่านทางเพจนี้เลยค่ะ
ค่ะ
เพจที่พวกเราสองคนนะคะกำลังไลฟ์สดกันอยู่นะตอนนี้ได้เลยเนาะหรือไม่งั้นก็โทรมาก็ได้ที่
ใช่แล้ว
0834291999 ได้เลยนะคะ
ค่ะ
ไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดมากเหมือนสมัยแต่ก่อนแล้วนะคะ เพราะว่าการทำศัลยกรรมหน้าอกเดี๋ยวนี้เราใช้ทางนวัตกรรม
ใช่ค่ะ
ปรับทำเทคนิคนะคะทำให้หลาย
ค่ะ
ๆ คนเวลาที่เสริมไปแล้วเนี่ยร่างกายฟื้นตัวไวมากที่สุด ข้าวต้องบอกเลยนะว่าเสริมหน้าอกที่คิวคลินิกนะคะ ทุกคนเสริมไปแล้วฟื้นตัวไวมาก ทุกคนเสริมไปแล้วแทบจะไม่ต้องลางานหยุดงานหลายวันเลยนะคะเสริมไปแล้วสามารถที่จะเคลื่อนไหวคล่องตัวได้เลยนะใครนะคะที่อยากเสริมหน้าอกแล้วเจ็บน้อยฟื้นตัวไวบอกเลยค่ะว่าที่นี่เลยคิวคลินิกเลยนะคะสำหรับไลน์นี้พวกเราขออนุญาตลาเพียงเท่านี้ก่อนละกันเนาะเดี๋ยวเจอกันไลน์หน้านะคะคุณผู้ชมคะคนไข้ตื่นปุ๊บไลฟ์สดแน่นอนสวัสดีจ้า
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ